ห้าสิบเอ็ดคนน่ะ
เจ้าบ่มีอันนั้นบ่
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่กันในแบบ
มีบ่มีหรอก
shark bite แล้วมากับ
ไม่ต้องไปไกล
เดี๋ยวเอากันเดี๋ยวมันกำลังจะเข้า
มากับคนดีวันทูเพย์นะครับ เอามันบอกให้ตาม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 
ๆเอาเป็นไร
ตาม
เดี๋ยวมันเข้า
ฮู้
มันจะเข้าทางนี้อีก
ตาม ตามตามตามอ๋อเหมือนตกเหมือนตกมันอยู่ไหนเฮ้ยเมื่อกี้ของเกมเอสอยู่ไหนของเกมเอสของเกมเอส
เสร็จแล้วคนก็ได้แค่
อ่ะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเออดีให้โดดลงไป โดดลงไป
เอาใส่เทียบเอาซีอิ๊วใส่ถ้วยน้อยนะ
อ่ะโดดลงมาแล้วฟองโดดลงมาโดดลงมาฟองโอเคเอาให้ทำอีกครั้งเหรอ
ไอ้ที่เขามา
The shark has been killed โอเคฉลามตายแล้ว ไม่ใช่ว่าฉลามชนะนะ ให้ทำอีกครั้งเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเออชนะแค่สิบคน
นี่ ให้ไปเอาเดี๋ยวมันจะจ่ายเวลา
It's time นี่นี่นี่ดูตารางที่องค์อยู่ไหม
มีอยู่เด้อ
นี่ฟองเทมเม็ดอืมเม็ดไหนแล้วเนี่ยผู้ชมคนนี้วันทูไปอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยเรือดำน้ำเรือปืน
ยังไงกองมัน
อาจอยู่นั่นเอง
เอาให้ให้ไปนั่นกองมัน
<laughs> ฟองฮิ
เอาไม่อยากมาไปเอา
double shark oh my god สองตัวเหรอ
แกบอก
ปลาฉลามสองตัวตอนนี้หนักแน่นอนเลย โอเคจะสุ่มสองครั้ง oh my god ฉันเป็นเหรอเนี่ย
ซีอิ๊ว
ฉันเป็นเฮ้ยเป็นฉันเป็นฉันเป็นขอให้นายไปด้วย <laughs> มันเป็นฉลามตาแรกก็เป็นเลย ตาแรกเป็นทันที
แม่มา
ตาแรกเป็นทันทีเลยอ่ะ ให้เราเล็งเป้าหมายที่เรือเสร็จแล้วแล้วก็ตุ้ม
แล้วคนหาเงิน สิบล้านเสือ
หยำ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 อีนู้ก็จะอ้าโอเค เสร็จแล้ว
กินได้
โอ้ my god คุยว่าดูเบนอยู่หรือเปล่ายังอยู่นะอืม
มันมีป้าพัดขึ้นไปขี่ล้อไปตามไปเบิ่งรถบ่เห็นตาม
โอเค ฉันได้เป็น <laughs> เสียดาย นั่น
ตามเพิ่นไปเบิ่งรถ
อืมฉันเป็นฉลาม ฉันก็มีโอกาสนี่
บ่เห็น
<laughs> แล้วก็ดีเหมือนกันนะนี่เนี่ยสองหนึ่งเริ่ม เริ่ม เราเป็นคนเริ่มเนี่ยเราเป็นคนเริ่ม โอ้โอ้มันเล่นยังไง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 
นี่อยู่แล้วนี่
เล่นยังไง เล่นยังไงเล่นยังไงอันนั่นเพื่อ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 นฉลามสองตัวนั่นเอาเล่นยังไงเล่นยังไงเล่นบังคับยากบังคับยากเวียนหัวเวียนโบเวียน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 เล่นยังไงเนี่ยเล่นยังไง
ให้เราจะฟังขายของก็
โอ้ไม่เป็นไรเล่นยังไงเนี่ย
มีควายมีถูก
นี่มันเห็นของมันเห็นมันเห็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 นคนเป้าหมายเอาไม่ใช่เป้าหมายสิครับ
มา
เรือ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 อ๋อนี่ไงไททานิกเนี่ยเหมือนที่คนที่วัตถุเพเล่าให้ฟังเลยนี่ใช่ไหมคนที่วัตถุเพอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยว่ามันใช่หรือเปล่าเห็นแน่นอนเลยเป็นแบบนี้ชัดเจนโอเคคนแรกที่จะจะไล่ล่าก็คือใครก็ได้ที่ขวางหน้าเห็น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 ไหมเห็นไหมใช่ไหมใช่ไหมอะไรตัวอะไรตรงนั้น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 เห็นแล้วไอ้สีแดงๆนั่นน่ะ
อืม
บ้าน
สีแดงๆตรงนั้นมีคนนะครับท่านผู้ชมงั้นเรื่อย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 
ถึงร้อยบาท
ไปเลยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าก็ห้าร้อยคน
เรื่อยเรื่อย เรื่อยเรื่อย
เดี๋ยวกิน
อีกปีก็ห้าพันเนาะ
ใช่ไหมตรง
ผู้
ห้าบ้าน
นี้ตรงนี้
ติดตาม
หัว
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เขาต้อง
เอา
ตาย
ได้
เอาแปดล้านวิว
ตายตายระเบิดไหมระเบิดเอาไหม
เขาต้องได้พันหนึ่งถึงจะได้
สิบเก้าล้านวิว
ย่าระเบิดเลยย่าฮ่าฮ่าฮ่าอ่ะตายยังตัวไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เงิน โอ้อันนี้มัน
คนดูกัน
บังคับยากยากเลยบังคับยาก
มีของแท้
อีอีอีพิมพ์ริพายน่ะมันขายของจุ่มน่ะ
ยาก นึกงำไปทีนึงงำงำงำนั่นได้ห้าเลยได้ห้าพันเลย
ถุงละแสนอ่ะ
เรื่อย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 
อืมได้ร้อยล้าน
เอาอีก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 
เออ เจ๋งเลย
เอาตายตายนั่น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 ตรงนู้นตรงนู้นตรงนี้ตรงนู้นโอ้ย
คนเป็นบ้าเนี่ยมวนเครื่องสำอางของหมดเลย
โอ้โดนอีกครั้งห้าบวก
แล้วตอนเนี้ยมัน
โอ้
มันขายของมันน่าจะตอนได้
อย่างมันเลยเป็นฉลามนี่เห็นไหม
รถยนต์
ถ้าฉันเห็นชื่อฉลาม
อืม
สามสิบคัน
ฉันจะได้ skill มากเลยวันนี้วันดูเปย์ทำไมไงอ่ะทำไมยังไง
แล้วมอไซค์กี่คัน
survival อ่ะวันนี้วันดูเพย์กับฟองทีไม่เก็บไม่รอดแน่
ตอนมันไปเฮ็ด
ไม่รอดกันทุกคนนะ
พอเฮ็ดอันน้ำให้ให้บ้านนอกอยู่เด้
ไม่รอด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 ไอ้พวกนี้ตรงนี้ไม่รอดตรงนี้ไม่รอด
รัฐบาลเพิ่นเลย รัฐบาลเฮ็ดหมดเป็นหลาย
โดน
อย่าไปเอาหมูมาเล่นด้วย
หลายล้าน
เละแล้ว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 นั่นนั่นตรงนู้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 น
เนี่ย
ถ้ามันลงสอสอน่ะหนูว่ามันได้เลย
คนนั้นนั่งอยู่เลยนั่งอยู่เลยท่านผู้ชมนานตาย
แม่น
ขนาดบักเป้มงคล
แล้วบัดนี้
ตายไป
กิจยัง
ถ้ามัน
ที่
ได้เลย
เมืองนอกนะเขา
ท่านผู้ชม
เอาใบยกย่อให้บ้านเขาไปคิดภาษีเพิ่มก่อน
บูทบูทกด spacebar เฮ้ย spacebar คือ boost นะครับท่านผู้ชม
มันไปแข่งกับรัฐบาล
รู้ทันทีบูทอีกบูทอีกเกียร์บูทจากบูทตัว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 นึงตัวนึงตัวนึงตัวนึงยังรอดอยู่รอดอยู่ตัวนึงตัวนึงลาลาลาตายยังไง
ประเทศไทย ไป
เย่ไม่มีใครอยู่ในเรือเลยแค่เรือมันยังสมบูรณ์เฉยๆ
เปรี้ยวไหม
ห้าบวกเออมีคนอยู่ในเรือจริงๆด้วย
มะม่วงเปรี้ยวไหม เปรี้ยวมหาศาลเห็นไหม
มาแล้ว
แม่ถึงซื้อใบใบเดียวไง
อืม
ซื้อลูกเดียว
สกิลโบส
ถามมันเปรี้ยวไหมมันบอกเปรี้ยวซื้อลูกเดียว
ก็อยู่ข้างในเนาะ อุดรนี่
ต้องเดินโอ้
วันนี้วันเก็บกับฟองเกมเอสนี่อยู่ไหนเนี่ยฉลามฉลาม
ถ้า
มาบ่แม่นบ่
ฉลาม
อันนั้น
เปิด skill โบสเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยคุณผู้ชม
ไอเอสเขาทบไรเลยเว้ย นายก
เลยเป็นน้อยซี่เนี่ยคลิปนี้เอาเป็นสิบนาทีเลยบูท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 
เอาละไป
บูทพลังซุปเปอร์ไซย่าเห็นไหมโอ๊ยโดนโดนท่านผู้ชมผมโดนโดนโดน
ไปกิน
โดนเลยผมโดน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 ตัวนี้เก่งตัวนี้เก่งตัวนี้มันเก่งตัวนี้เก่ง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 ตัวนี้เก่ง
ยังหัวยังหัว
ตัวนี้เก่งท่านผู้ชมตัวนี้เก่งโอ้โหตัวนี้เก่งมากเลยเอ้ยเอ้ยอย่าหวังนะอย่าหวังอย่าหวังจะได้ชัยชนะอย่าหวังอย่าหวังอย่าหวังโอ้ไม่ทัน
หัว
จะโอ้ยโดนยิงเลยแล้วโผล่มาข้างบนเนี่ย โอเคเยี่ยม missile นายเจ๋งจริง ไล่ตามไปเรื่อยๆเรื่อยตามไปเรื่อย
อันนี้นะ
เรือไททานิกอาจจะไปสนใจทำไม
อืม
นั่นไม่โดนไม่โดนไม่โดน อาร์ พี จี ยังไงฉันก็ไม่โดน
เอาไปจับ
อาร์ พี จี ไม่โดนไม่โดนไม่โดนหลบหลีกแบบส สไตล์เออไม่โดนไม่โดนไม่โดนไม่ไม่โดนไม่โดนเลย
เรียนออนไลน์กวิน งงมากนะอุ้ย ไอ้พายลุงตู่มันมาอีกแล้วดูดิ แบบ
บดีเล็กน้อย
โอ้เด็กน้อยนี่ก็วิ่งไม่พูดอ่ะ นะนะคุณแม่คุณแม่ได้ยินใครพูดอะไรไป
โอ้เจอโดนจะอ้าเย่ห้าบวกท่านผู้ชมใช้สติปัญญาก็เลยไม่ได้พูดนะครับ เฮ้ยทำอะไรเนี่ยคนดีนี่ไม่ในเป็นอย่างนี้เนี่ยโอเคหยุด time up time up time up แน่นอนหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วดีใจจังเลย
ว่าเราโง่เราบ่ได้โง่
โอ้โห เย่
บ่ได้โจ
เย่คนรอดโอ้โหคนรอดเยี่ยมยอดเลยสองคนนี้
มาโจ
อืมนี่มันแชมเปี้ยนเพราะฉันไม่ได้ล่าแกใช่ไหมคนที่มาดูเพจกับฟองคิมเอส เย่จะจะไม่เย่ สามร้อยห้าสิบสองทีเยี่ยมเลย ฮ่าฮ่าฮ่าเอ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 า เอา ดูถูกกันอย่างนี้เลยเหรอ
สดแบบ
โอเคไหม ใช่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 แน่นอนแน่นอนแน่นอนฉันนี่แหละ
เล็กน้อยนะ
yes yes ไม่ได้
อืม
yes yes ใช่ฉันนี่แหละเป็นฉลาม เรือเป็ด น้องประจักษ์ก็รู้จักแล้วไหม
เด็กก็เรียกละ
ลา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 
มันเด็ก
เออ
ไม่หยัง
โอเคได้เลย
ไม่หยังมัน
invent invent จอยจอยคน
ไม่หยัง
ว้าวสุดยอดไปเลยฉันได้
ไม่กินน้ำของ
ฉันได้อย่างนี้แล้ว มาเลย มาเลยมา
เป็นน้ำตาลใส่เยอะไป
ว่า
ลืมไปเอ้า my god โอเคลืมไป มาแล้ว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 ถึงเวลาแล้วสินะ ดูมาแล้วพวกเราได้อยู่ด้วยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วแหละ ละโอเคกับคุณผู้หญิงอีกคนนึงนะครับมาด้วยโอ้ดีฉลาม
คือ
วันนี้แกไม่ได้มาแล้วแหละวันนี้ฉันจะมาแก้แค้นเผ่าพันธุ์ฉัน เจ็บใจ missile เลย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 ยิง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 ไงยิงไงอ๋อยิงงี้ไง ยิงคนอื่น มีอะไรบ้างฟองเคเมสนายได้ยินว่านายถนัดขับเรือใช่ไหมนายก็ขับไปซะโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปเล่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมันนะครับ ถ้าใครอยากเห็นฟองเคเมสกับคนดีวันทูเพย์เล่นนะครับกดไลค์ด้วย